เอาเลยครับน้องๆทุกคนเข้าสู่รายการ victorycast กันนั่นเอง และตอนนี้นะครับน้องๆเราก็อยู่ภายในเกม Minecraft นั่นคนกับโลกิตคิงเนอร์กันนั่นเองชื่อเพราะนะครับเนี่ยน้องชายทำไมมันชื่อเพราะขนาดนี้วะน้องๆถ้าเกิดหลายๆคนสงสัยนะคนว่า skin พี่วิกเนี่ยคือ skin ใครนะใช่ครับทุกคนคือ skin มันเอง <laughs> เป็นไงชอบ skin นี้ไปกิจพี่ว่ามันเป็น
ไม่
skin ที่แบบว่าโคตรหล่อเท่บอกให้
ไม่ไม่
โดยที่วันนี้นะครับน้องๆ เราจะมาทำการแข่งนะคนสร้างบ้านราคา 1 บาทกับ 1 ล้านบาทกันนั่นเองเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าครับน้องๆว่าบ้านของพี่วิกแล้วก็พี่กิตเนี่ยจะแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหนถ้าเกิดน้องๆพร้อมแล้วเราไปลองดูกันเลยดีกว่าครับวันนี้นะครับน้องๆพี่มีร้าน Roblox ร้านใหม่มานำเสนอน้องๆกันอีกแล้ว นั่นก็คือ 24payin.th ครับโดยทางร้านนะครับน้องๆมีบริการมากมายมีบริการกดของ rate 10 ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits King Legacy Anime Adventure และ Shindo Life รวมไปถึงมีบริการเติม Robux ระบบ ID Pass ด้วยนะครับน้องๆบอกได้คำเดียวเลยว่าโคตรดีครับน้องๆไม่ซื้อไม่ได้แล้วกับร้าน 24pay.in.th ครับและทางร้านนะครับน้องๆมีบริการจำหน่ายไก่ตัน Blox Fruits ราคาสุดคุ้มแค่เริ่มต้น 10 บาทเท่านั้นครับน้องๆอย่างแรกเลยครับทุกคนเราจะทำการแข่งกันทั้งหมด3ครั้งนะกิจนะซึ่งครั้งแรกเนี่ยนั่นคือบ้านหิมะนะครั้งที่2เนี่ยก็คือสิ่งก่อสร้างนะและครั้งที่3เนี่ยก็คือพวกอ c เซสซอรี่เข้าใจเปล่าเข้าใจเปล่าเลือกสีก่อนไหมมันมี2สีเนี่ยมันมีสีแดงกับสีเขียวอะ
เข้าใจเข้าใจ ไม่นี่สีผมพี่ไปสีนู้น
เอ้ย ได้ครับทุกคนซึ่งวิธีการที่เราจะทำการสร้างกันนะครับน้องนั่นคือการที่เราจะทำการใช้เจ้าตัว World Edit กันนั่นเองนะฮะแล้วนับ1ถึง3แล้วเราค่อยทำการเสกโอเคปะกิจโอเคไหมแล้วก็นะขอทำการวางบล็อกก่อนแล้วก็ทำการเอาขวานออกมานะครับน้องๆโอเค เอายังกิจเอายังพร้อมยังพร้อมยังพร้อมแล้วนะ1 2 3เอาละครับทุกคนรอบแรกเราทุกคนโดยที่รอบนี้นะครับน้องๆเราจะทำการใช้คำสั่งเพื่อทำการเสกเจ้าตัวคริสต์มาสดิสนีย์กันนั่นเองนะเอ้ยชื่อมันไม่เจอว่ะ รู้สึกว่าบ้านของเรานะครับน้องๆมันจะไม่ติดกันนั่นเองแต่ไม่เป็นไรครับน้องๆเราทำการใช้บ้านหลังใหม่ก็ได้นะเรามีหลายหลังอะครับน้องชายนี่ <laughs> ไอ้กิจบ้านพี่แม่งใหญ่เกิน <laughs> ไอ้กิจ
หืม
ไอ้บ้านแม่งทะลุกำแพงเลยวะ
เฮ้ย
เดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวผมจะทำการ undo ก่อนแล้วกันนะครับน้องๆลืมไปเลยทุกคนว่าเรามีกำแพงอ่ะเดี๋ยวกันนะอันนี้แล้วก็อันนี้โอเคแล้วก็ทำการใช้คำสั่งวางไปนะครับ <laughs> นี่ออกมาแล้วทุกคนโอเคครับน้องๆเดี๋ยวเราไปลองไปดูฝั่งบ้านของโลกิกกันสักหน่อยหนึ่งดีกว่านะครับน้องๆว่าบ้านของไอ้กิจเนี่ยเป็นยังไงไหน on tour ดิกิจ on tour ดิว่าบ้านเป็นยังไงไหนลงไปดูดิโอ้โห
เนี่ย
เฮ้ยนี่มันทำไมบ้านมันลอยได้วะไอ้กิจ
ครับผมวางสูงไปหน่อย
อ๋อสมมุติว่ามันอยู่ที่พื้นแล้วกันนะครับน้องๆนี่เฮ้ยมีสองชั้นว่ะเยอะโคตรเก๋ไหนดูดิ
นะ
on tour หน่อยครับน้องๆว่าบ้านนี้ของเราเฮ้ยมีของโอ้ยแม่งพร้อม enchant ตลอดเวลาเลยนี่หว่าสำหรับใครหลายคนอาจจะไม่รู้นะครับว่าน้องกิจของเราน้องคนเพิ่งเล่นเซอร์เวล100วันไปนะฮะเมื่อชาติก่อนได้ไหมไอ้กิจนะประมาณ
แน่นอน เออใช่ชาติก่อน
ชาติก่อน เฮ้ยมีชั้นใต้ดินไหมเนี่ยไอ้กิจไหนดูดิรู้สึกว่าเฮ้ยนี่ยังไม่มีบาร์เทนเดอร์ด้วยว่ะไอ้กิจฮัลโหลสวัสดีครับรับอะไรดีครับน้องชายเฮ้ยกิจโอ้ มันสามารถลงไปใต้ดินได้ด้วยว่ะไอ้กิจมาลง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 มานี่แต่ว่า ลัง
ไม่ได้สร้างไงเออก็เลยว่าปลอมปลอมปลอมไว้ก่อน
อ๋อยังไม่ได้สร้าง ปลอม fake ไว้ก่อนข้างในอย่าง fake ข้างนอกอย่างสวยเดี๋ยวไปดูฝั่งของพี่วิกกันบ้างดีกว่านะครับน้องๆว่าบ้านของเราเนี่ยมันจะสวยงามขนาดไหนนะฮะไอ้กิจ <laughs> ไอ้กิจแม่งทะลุไปเลยอ่ะทุกคนโอ้โหจัดรัสเซียซึ่งบ้านของเรานะทุกคน modern เนี่ยมันจะคล้ายๆกับของโลกิตเลยนั่นเองนะฮะคล้ายจัดเลยนะกิจนะ
ก๊อปผมมาเนี่ย
เฮ้ยไม่ได้ก๊อปไอ้อันนี้คือแบบว่า
เนี่ยก๊อปชัดๆแต่ดูดิเหมือนกันได้เลยเนี่ย
ไอ้ มันต้องมีความแตกต่างเว้ยกิจจริงมันต้องมีความแตกต่างเว้ยน้องชายจริงจริงจริง
ไม่มีก๊อปมาเลยเนี่ย
มี มันมีนะเว้ยทุกคนโอ้โหนี่กิจความแตกต่างเว้ยน้องชายด้านบนนี้มีเตียงนอนไอ้น้องดูเป็นไงเป็นไง
ใช่
นี่ sleeping ได้
โอ้
sleeping ได้เฮ้ยเป็นไง
ไม่มีนะพี่มันก็เหมือนกันเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเหมือนกันหมดเลยเนี่ย
ผมไม่รู้อ่ะทุกคนเอาเป็นว่าคะแนนรอบนี้เอาเป็นแบบว่า1-1แล้วกันโอเคปะสำหรับรอบแรกของเราเอ้ยมี
โอเค
monster ด้วยว่ะทุกคนโอ้โหเรารีบออกกันดีกว่าครับน้องๆโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปลองดูรอบที่2กันดีกว่า อันที่2ครับน้องๆจะเป็นในเรื่องเจ้าตัวต้นคริสต์มาสกันนั่นเองเดี๋ยวเรามาลองดูดีกว่าทุกคนว่าต้นคริสต์มาสของเรากับพี่กิตนะใครจะชนะกันนะฮะไอ้กิตพร้อมยังพร้อมยังเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวขอทำการเสกคำสั่งแป๊บนะครับน้องๆโอ้โหคำสั่งเรานี่ก็ไกลเกินปุ้มโอเคเอ้าไม่มีว่ะเอายังทุกคน1
พร้อมแล้ว
2 3โบไปแล้วครับทุกคนนี่โอ้โหต้นคริสต์มาสพี่แม่งโคตรหล่อเท่ไอ้กิจอยากจะบอกให้ต้นไม้ <laughs> torch แม่งกลางวางกลางอากาศเลยว่ะไอ้กิจ <laughs> เดี๋ยวเราไปลองดูฝั่งไอ้กิจบ้างดีกว่านะครับน้องๆว่าฝั่งของกิจคิงเนอร์เราเนี่ย
ของผม ของผมเท่กว่า
จะเป็นยังไงว้าว ไอ้ของจริงทุกคนมีงูเนี่ยทุกคนเอ้ยอันนี้มันเหมือนกับไอ้นี่เลยว่ะไอ้กิจเขาเรียกว่าอะไรนะ Hunger Game อะจำได้ไหมที่แบบว่าเมื่อก่อนอะ
อ่าอ่าอ่าใช่
ที่แบบว่าเราต้องแบบ survival ตรงกลางอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่ามีกล่อง chest แบบเยอะมากๆเลยนะครับน้องๆถือว่าเป็นต้นไม้ที่ต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสได้แบบว่าดีมากๆเลยนะฮะเยอะแม่งเจ๋งว่ะไอ้กิจทำไมของมึงแม่งหล่อเท่วะเน่ๆไปดูของพี่ดีกว่าน้องชายตรงโจต้นคริสต์มาสของเราเป็นไงโอ้โห คือแบบแม่งมีแค่ต้นจริงๆว่ะ <laughs> แม่งไม่มีอย่างอื่นเลย
ไหนนี่ไงมันก็มีพวกบล็อกแดงๆเพิ่มเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
อ๋อไอ้บล็อกแดงๆนี่มันเมื่อกี้มันไม่มีนะกิจนะ
นี่ไงมันก็มีเพิ่มเนี่ยผมตกแต่งเพิ่มไงมันได้สวยไง
รู้ อ๋อมันอย่างนี้นี่เองนะครับน้องๆมันก็ดูดีนะถ้าเกิดสมมติว่ามึงจุดด้วยนี่คือแบบว่ามันจะว้าวมากกว่าเดิมอีกนะเข้าใจป่ะโอ้โห
ใช่ นี่ไงเบ๊
โอ้ยกอด โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เดี๋ยวข้างบนเดี๋ยวข้างบนมันก็จะโล่งอย่างนี้พี่ไม่ต้องห่วง
นี่คือรอบที่2ของเรานะทุกคนน้องๆคิดว่ารอบที่2ของเราเนี่ยใครจะชนะครับไอ้กิจมาโดนกำแพงน้องชาย
ผมชนะยังไงผมก็ชนะ
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปลองดูรอบที่3กันดีกว่า และรอบนี้ครับน้องๆเป็นรอบตัดสินกันนั่นเองโดยที่พี่วิกนะครับน้องๆได้ทำการเตรียมอุปกรณ์ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะมาเว้ยกิจเดี๋ยวเรามาลองดูรอบที่3กันดีกว่านะครับน้องๆว่าใครจะชนะกันนั่นเองนะทุกคนทำการพาสไปนะฮะนี่โอ้โห โคตรน่ารักนะครับน้องๆให้ตายเลยทุกคนซึ่งของเรานะครับน้องๆเป็นเจ้าตัว
ไหนดูดิ
snowman นะเป็นไงกิจ snowman snowman โอ้โห ก็เท่ไหนไปดูฝั่งไอ้กิจบ้างดีกว่าครับน้องๆว่าของโลกิจเราเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะเมื่อกี้เห็นอะไรแดงๆด้วยไอ้กิจนะมันแปลกๆมากเลยเมื่อกี้เฮ้ยของไอ้กิจเป็น candy ทุกคนโอ้โห เฮ้ยแต่ว่ามันสีแดงเข้ากับกำแพงมากเลยนะเว้ยกิจเพราะกำแพงฝั่งกิจเนี่ยมันคือสีแดงไงเข้าใจป่ะ
ใช่
เอ้ยก็เท่ครับแล้วน้องๆนะครับทุกคนคิดว่าฝั่งของพี่วิกหรือฝั่งของโลกิตนะใครจะชนะกันนั่นเองถ้าเกิดน้องๆชอบคลิปวิดีโอนี้แล้วก็ชอบพี่กิตแล้วก็พี่วิกอย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทั้งสองคนกันด้วยก็วันนี้นะครับทุกคนพี่วิกก็โลกิตเนี่ยก็ต้องขอลาไปก่อนละกัน
ทำไม
โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
Stayed on my grind many times I was stuck. Had to wax the rail, rip it tray out like I'm young, cause I am in the scenes I got. Little more to give y'all than the people I'm not. Step foot in the game, young lives change, uh-huh. Hate them all cause I'm up and I don't even fly like, but up here, I see rappers lying, dark roads, high.